สวัสดีแฟนแฟน เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านเด้อ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกกับผ่านพ้นไปแล้ว กับว่าแตกเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่าเซียนลูด เซียนวิ่งลูดนี่ผ่านเนาะ สมหวัง ลูด ลูด ให้ลูดเก็ตลูดศูนย์ คือได้เก็ตซีอยู่ ผ่านอยู่เนาะ ได้เก็ตซีอยู่ได้ได้ลูดได้ลูด บ่ขาดทุนดอกคันเขามาแต่ลูดอย่างเดียวเขามาวิ่งมาลูดนี่ ผ่านเนาะ ประสบผลสำเร็จเลย ท่านเขามาลูดมาวิ่งกัน เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดวันนี้ต่อไปนี่เนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่สิฮอด สิเป็นตัวใดก็ เอฟ ซี เขามาเบิ่งมาชมเด้อผู้เขามาใหม่ เอฟ ซี ผู้เก่าผู้ใหม่เขามาใหม่ก็เขามากะ มาชมมาเบิ่งก็มากดไลค์กดแชร์มากด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อ ก็สิได้ เป็นกำลังใจให้ปู่ขุน ผู้ไลฟ์สดให้หมู่เจ้าเบิ่งตลอด แมวมาเซียอยู่ตัวเดียวมื้อนี้บ่ทันเข้ามาอีกจังนั้นกำลังมา ให้มา ชมมาเบิ่ง บ่ว่าพี่น้องอยู่ ทั้ง ประเทศสปป.ลาวให้กำลังใจมาเด้อผู้ใดอยู่ทั้งสปป.ลาวก็คอมเมนต์ ในคลิปมาให้เห็นแน่ว่าข่อยอยู่เมืองลาว ทางช่องสิบหกพารวย chanel เด้อ ของปู่ขุนนี่ อยากเห็น พี่น้องทางสปป.ลาวคอมเมนต์มาให้เบิ่งว่า พี่น้องทางพุ่นฟังพุ่นได้ติดตามบ่ทางช่องมีกำลังใจดีว่า พี่น้องทางสปป.ลาวเฮายังติดตามนำ ยังติดตามนำเบิ่งอยู่แม่นว่า ไปติดตามไปเบิ่งอยู่กะ คอมเมนต์มาให้เห็นให้รู้จักในเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ทาง พี่น้องทางสปป.ลาวไปเข้ามา เบิ่งมาเห็นกะ คอมเมนต์ให้รู้จักแน่ ผู้คนก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดให้พี่น้องสปป.ลาวก็ได้เห็นเนาะ ได้ให้กำลังใจมา กำลังใจปู่คุณก็สิล้นหลามนี่พี่น้องทางพุ่น ส่งมาว่าเออเบิ่งอยู่ผู้นั้นผู้นี้ละ คือจังซั่นจังซี่ละเบิ่งอยู่คอมเมนต์มาใน ในช่อง ให้เบิ่งในเด้อให้เห็นให้ฮู้นะคันผู้ใด ได้รับชมรับฟังอยู่ในมื้อนี้ มื้ออื่นคอมเมนต์มาให้เห็นนะ ว่า ได้เบิ่งได้ติดตามอยู่เด้อเอา บาดนี้วันที่ยี่สิบแปดนี่สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ เข้าเบิ่งมาชม เข้ามาเบิ่งหลายๆเข้ามาซอยกันเชียร์หลายๆ เรียกปู่คุณกะบ่ถึงกับรับดอก เสี้ยนรูดสบายมากเลยเสี้ยนรูด เที่ยวก้อนก็รูด ติดทั้งบนทั้งล่าง เที่ยวนี้ได้ตาบนหลุดได้ตาเกตก็ยังไปได้เนาะเสียนหลุดทั้งหลายก็ได้ ก็มื้อนี้สิเป็นตัวใดแน่กะ ให้เขามาเบิ่งมาส้มเด้อ วันนี้ ก็เลขสวยๆเลขงามๆก็มาแล้วมาให้เบิ่งให้ส้ม ให้เห็นเด้อ เอฟ ซี เด้อเอา สิเป็นตัวใดกะเขามารับส้มรับฟังได้แล้ว ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบแปด ตุลาคมหกห้า เลขเคียงบนเรียกเคียงบนรางเด้อมีหลายตัวแน่ อย่าสับสนเด้อ เอฟ ซี เด้อเลขเคียงก็สิมีหลายตัวแน่บางเที่ยวก็หลายตัว บางเที่ยวก็น้อย ถ้าผู้คุณจับให้บ่มักบ่ประทับใจก็จับเอาเองในเลขเคียงเด้อ เลขเคียงบนราง เลขวินนั่นล่ะไป บนราง บนราง ศูนย์ หลายตัวแน่เจ็ดแปดตัวได้งวดนี้ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือเลขเคียงเด้อนี่เด้อ เลขเคียงเลขวิน เคียงเลขวิน ให้เบิ่งให้เห็น เคียงเลขวิน แต่ว่ามาปูจับให้ก็จัดกันเองจับเองก็ได้ มานี่ก็สิมาจับคู่ ก็บ่กี่คู่ดอก เอฟ ซี เจ็ดคู่แปดคู่นี่ละอืม พองามๆเนาะ ว่าเป็นสิบกว่าคือของเพิ่นดอกของปูคุณนี่บ่เกินเจ็ดเกินแปดอยู่ประมาณนี้ จับคู่บนรางเป็นเลยบ่แยกดอก ศูนย์ห้า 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 ห้าสอง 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 เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้า เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าห้า แปดเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ บ้านนี้มีเลขสามตัวให้อยู่เด้อมีสองหางอยู่ เลขสามตัวเราจังเอาเลขวิ่งนำ เลขสามตัวก็มี ห้า เก้า เจ็ด เอาไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อ บางที่อาจสิแตก สามตัว บ่แน่ เดี๋ยวก็เห็นแตกกันละ ดวงกำลังลุ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ เลขกำลังเข้า อีกหางหนึ่งกะ นี่กำลังเข้าเลขกำลังแม่น แปด เก้า เจ็ด ถ้าเลขบ่เบิ้ล จ้างสักกะบ่ตายเฮา ยันแต่เลขเบิ้ล เบิ้ลหน้าบ่เป็นหยังตัวหลังยังถึกได้ตัวหลังนี่ห้ามเบิ้ล ถ้าเลขเบิ้ลบ่หาตา เอานำปู่ขุนก็ได้ เบิ้ลซื้อเอาโลดจัดเอาเลยก็ได้ เอฟ ซี เนาะแม่นบ่ ถ้าศูนย์ศูนย์ฮอดหนึ่ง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 ฮอดศูนย์ศูนย์ซื่อๆบ่หาตาหาอาจารย์ คันไผสิเล่นเลขเบิ้ล ปู่ขุนบ่ให้เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลไผอยากเบิ้ลก็เบิ้ลเอาไปเลย ไผมักเลขเบิ้ลกัน ศูนย์ศูนย์ ถึงเก้าเก้าไปเลยเก้าคู่ สิบคู่ หนึ่งหนึ่งถึงศูนย์ศูนย์ไปเลย แต่อยากได้ก็เบิ้ลเอา เลขเบิ้ลปู่ขุนมาจับให้ จับให้ แต่เลขคู่เลขเก่ง เลขงาม บัดนี้ก็ ให้เขามาเบิ่งแล้วก็มา ติดตามก็มากดไลค์กดแชร์เด้อ เอฟ ซี เด้อ ให้ ฮู้ได้เห็นกันหลายๆ ให้กำลังใจปู่ขุนเลขวิ่งบัดนี้ วิ่ง ปู่ขุนสิพาหมู่เจ้ารวยหมู่เจ้าร่ำเจ้ารวย เอาให้กินเฮาบ่ได้ จักรอบโลด เอาเงินลาวมา ข้ามไปเอาเงินลาวมาเฮาเลขวิ่ง เลขวิ่ง เก้า เก้าเจ็ดเด้อเลขวิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ ลูดเลยจัดให้หนักไปเลย เก้าเจ็ด ลูดหนักจัดให้เต็ม คู่เล่นอยู่ จับคู่มาหันก็จัดโลดบ่ต้องกลับมันดอก แต่ว่าเลขลูดเลขวิ่งอย่าทิม อย่าทิมลูด บ่จับคู่บ่ติดก็ได้ลูดอยู่ห้ามทิม ตัวคู่ก็อย่าทิมเด้อจับคู่มาให้นั่น บ่ต้องกลับจัดเต็มๆไปเลย อันจับคู่ คู่เป็นคู่มาหันเจ็ดคู่ อันลูดนี่ห้ามทิมเป็นอันขาดตัวลูดนี่ วิ่งเก้าเจ็ดลูดเลย เขียนลูดให้พร้อมหมวดนี่ ลูด เก้าเจ็ด หลุดเก้าหลุดเจ็ด จัดเลย ถ้าบ่เบิ่น กินปูขุนบ่ได้ดอก กินเลขปู บ่เบิ่นกินปูขุนบ่ได้ กิน เอฟ ซี เฮาปูขุนบ่ได้ดอกอืม ยันตั้งแต่เบิ่น สิบหกพารวย สิบหก พารวย พารวย รวย chanel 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 สองปูคนนี่ยืนยัดได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่ว่าลาวไทย บ่ว่าลาวบ่ว่าน้อยบ่ว่ารัฐบาล ยืนยัดได้ แข็งแกร่ง น้ำ เอฟ ซี นี่แหละพาแข็งแกร่ง เอฟ ซี ก็กำลังเริ่มเข้ามาหลายๆบอกต่อๆกันไปได้ เอฟ ซี เด้อ ไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ ปู่ขุน ไปเข้ามาเบิ่งแล้วก็บอกต่อๆกันไป เขามาให้กำลังใจปู่ขุนหลายๆ โทร ศูนย์ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด บัดนี้ก็มีแต่ขึ้นไปทั้งผลห้า แปดอ่า นี่ละเบอร์โทรก็ได้เอาแคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมล่ะ แคปหน้าจอเพื่อสิได้บ่ผิดพลาด แคปหน้าจอเบิ่ง ไผเข้ามาใหม่กะ มากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดรอบต่อๆไป ของปู่ขุนกะสิมี ลาวน้อย น้อยมีให้เบิ่งทุกมือเด้อ แตกมา วิ่งรูดแตกมาสี่มือแล้ว รูดเสี้ยนรูด ร่ำรวยกันสี่รอบแล้วมือละสี่รอบ สี่มือมาแล้ว สิบสองรอบ แตก จับคู่กะแตกรูดนี่บ่ผิดพลาดจักรอบ เสี้ยนรูดนี่บ่ผิดพลาดดอกเสี้ยนจับคู่กะ แต่เป็นเป็นตัวกลับเนาะ ก็บ่เป็นหยังมึงจัดเอาพิจารณาเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ ให้เขามาส้มมานั่นแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคือมื้อนี้ของลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบแปดตุลาคมหกสิบห้า เป็นวันศุกร์ ที่ยี่สิบแปด เลข ที่ปู่ขุนจัดให้ก็มี เดี๋ยวเอาตัวกลมก่อนเริ่มตัวกลมเริ่มตัวเด่นเนาะเริ่มตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นตัวเด่นเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอา ตัวเน้นตัวเด่น เริ่มตัว นี่ เก้าเกต ตัวร่องเกตศูนย์ ตัวร่องหาสอง ตัวกัน เก้าศูนย์ ม้วนนี้ตัวกันหมดเด้อนี่เด้อตัวกัน จับคู่ให้บ่ต้องกลับดอก แต่ว่าอย่าลืม วิ่งลูดก็แล้วกันอย่ากลับก็กลับหรอว่า เดี๋ยวตับสิแตกแล้วแต่ เอฟ ซี ดอกแต่ว่าผู้คนว่าบ่ต้องกลับก็ได้ งวดนี้มั่นใจเนาะลูดนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เก้ากับเจ็ดอ้าว ของวันที่ยี่สิบแปด ก็มีจังซี่ ลาวพัฒนา ยี่สิบแปดตุลาคมหกสิบห้าก็มีเลข เคียงบนรางเลขวินเดอร์ เอฟ ซี เดอร์มี ศูนย์มีสองมีสี่มีห้า มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า มีอยู่แปดตัวคนดิมอหน่อยดิจับคู่ให้ก็มี ศูนย์ห้าอ้าวแมวก็มาอ้าวแมวมาเสียแมวมาเสีย เอาไปลูกออกไปเพิ่นเบิ่งอันนั้นเออ จับคู่ก็มีศูนย์ห้า ห้าสองเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าแปดเจ็ด เก้าศูนย์ เลขสามโตกับไหมากกะ ห้าเก้าเกตเอายาวหางบังเพิ่นมาลูกเออห้าเก้าเกต แปดเก้าเกต เลขวิ่งลูดเลยก็คือเก้ากับเกต จัดหนักเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ ผู้ใดเข้ามาติดตามส้มก็ได้บอกก่อนว่าให้จัดหนักๆจัดเต็มๆไปเลย สำหรับเลขวิ่งลูดนั่นเลขจับคู่กะอย่ากลับก็กลับว่าอย่ากลับก็ยิ่งตรงๆไปเลย มีอยู่เจ็ดคู่ ก็ เอฟ ซี ก็เห็นแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ล่ะ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนนอนหลับฝันดี โศกโศกมีโศกมีลาภกันกับ รายวัน ฮานอยทุกมือทุกมือ แตกมือละสี่วิ่งรูดแตกตลอด มือละสี่รอบ จับคู่ก็ได้ แต่เป็นตัวกลับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนก็ให้ ประสบแต่ความโชคดีลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาเด้อ ให้มีเงินมีทองใส่กันบ่ขาดไม้ขาดมือให้เป็นคนร่ำคนรวยไปในภายภาคหน้า ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขทุกคู่ทุกคนเด้อ ให้มันดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เฒ่าเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้วอย่าทิ้งอย่าปาเพิ่นเด้อ ดูแลเพิ่นใกล้ชิด เบิ่งเพิ่น รักษา น้ำจิตน้ำใจเพิ่นเพิ่นพาเลี้ยงพาพาใหญ่เนาะ ยามเพิ่นมีชีวิตอยู่เฮาก็เบิ่งเพิ่นดีๆรักษาดูแลเพิ่น เคารพนับถือครูบาอาจารย์บ่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ คนผู้นั้นสิเป็นคนประเสริฐสิเป็นคนร่ำคนรวย เป็นคนบ่อดบ่อยากเป็นคนร่างกายแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บบ่เบียดเบียน สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดี